Welcome back to the channel สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota กลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้งกับรถยอดนิยมตลอดกาลอย่าง Toyota RAV สี่ รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานานและคราวนี้ต้องบอกเลยว่า Toyota จัดหนักจัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ยกระดับขึ้นอีกขั้นเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ในประเทศไทยอย่างแท้จริง ทันทีที่เห็นตัวรถต้องยอมรับเลยว่า RAV สี่ ใหม่ ดูดุดัน และหรูหราขึ้นอย่างชัดเจนเส้นสายรอบคันถูกออกแบบ ให้มีความสปอร์ตแต่ยังคงความเนียบแบบญี่ปุ่น กระจังหน้าทรงใหม่ ขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้โตโยต้าที่ดูเด่นชัดด้านล่างเสริมกันชนดีไซน์ล้ำ ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งเหมือนรถ SUV ตัวจริงไฟหน้าเลดทรงเรียวคม พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบใหม่ ที่ดูมีเอกลักษณ์บอก เลยว่าเห็นครั้งแรกต้องเหลียวมองแน่นอน ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายเฉียบคมที่ไหลลื่นต่อเนื่อง ตั้งแต่ไฟหน้าไปจนถึงไฟท้ายเสริมด้วยซุ้มล้อสีดำแบบสปอร์ตที่ช่วยขับให้ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดูโดดเด่นขึ้นกว่าเดิม หลังคาทูโทนสีดำตัดกับตัวถังสีสดใสอย่าง Dynamic Red หรือ Blue Flame ทำให้รถดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ส่วนด้านท้ายก็ดูดุดันไม่แพ้ด้านหน้าด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ ที่ให้ความรู้สึกโมเดิร์นทันสมัยประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบ kick sensor เพิ่มความสะดวกสบายเวลาใช้งาน ภายในห้องโดยสาร Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้กว้างขวาง และหรูหรากว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดวัสดุภายในใช้หนังคุณภาพดีตัดด้วยด้ายสีตัดให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งคู่หน้าออกแบบใหม่ รองรับสรีระได้ดีเยี่ยมส่วนเบาะหลังสามารถปรับเอนได้และพับได้แบบแบนราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างเต็มที่คอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ถึง สิบสอง สาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก เจ บี แอล ที่ให้มิติของเสียงชัดใสฟังเพลงได้เพลินทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสอง นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน รวมถึงระบบชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี สี่ รอบคัน และระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกฝั่งเพิ่มความสะดวกสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ด้านสมรรถนะโตโยต้าจัดเต็ม ด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังถึง สองร้อยเจ็ด แรงม้า และยังมีรุ่นไฮบริดที่ให้พลังรวมสูงสุดกว่า สองร้อยยี่สิบ แรงม้า มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะ Dynamic Torque Vectoring เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถกระจายแรงขับเคลื่อนได้แม่นยำทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกหรือทางลูกรังก็มั่นใจได้ทุกเส้นทาง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ให้ขับนุ่มแต่มั่นคงขึ้นให้ความสมดุล ระหว่างความสบาย และการควบคุมที่เฉียบคม ส่วนระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดตอบสนองไวและเปลี่ยนเกียร์ได้เรียบเนียนทำให้การเร่งแซงบนทางด่วน หรือการขับขึ้นเขาทำได้อย่างสบาย ด้านความปลอดภัย RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด รวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Tracing Assist ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ส่วนราคาคาดการณ์ในประเทศไทยคาดว่าจะ